สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ คลิปนี้แต้วพามาชมบ้านบนพื้นที่ 1 ไร่ 45 ตารางวาค่ะ เจ้าของขายในราคา 1,900,000 บาทค่ะ ไปเลยค่ะ เราไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ
บ้านและก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ในราคา 1,900,000 บาท 1 ไร่ 45 ตารางวาค่ะ ใกล้ถนนทางหลวง 3239 เพียงแค่ 50 เมตรเท่านั้นค่ะ เข้ามาจากถนนทางหลวงประมาณ 50 เมตร ก็ถึงหน้าแปลงที่ดินหน้าบ้านแล้วค่ะ รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ หน้ากว้างประมาณ 20 เมตร ลึกทั้งสองด้านประมาณ 53 เมตร ด้านหลังกว้างประมาณ 25 เมตรค่ะ ถนนเข้าซอยมาที่เข้ามาจากถนนทางหลวง 3239 ประมาณ 50 เมตรนี้เป็นถนนภาระจำยอมค่ะ ซึ่งมีหนังสือออกเอกสารสิทธิ์ยืนยันแล้วนะคะ จากกรมที่ดินค่ะ แล้วก็หลังโฉนดก็มีสลักไว้แล้วค่ะ ว่าเป็นภาระจำยอม ถนนซอยเข้าบ้านนี้นะคะ จะใช้แค่2หลังเท่านั้น คือหลังที่จะขายนี้ค่ะ ซึ่งเป็นหลังของลูกชาย แล้วก็เลยไปด้านในนะคะ ก็จะเป็นของคุณแม่ค่ะ ใช้เพียงแค่2หลังเท่านั้นที่เดินทางเข้าออกสำหรับเส้นทางนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูรายละเอียดบ้านกันค่ะ บ้านสร้างมาประมาณ 4 ปีแล้วนะคะ ด้านหน้าบ้านที่มองตรงนี้จะมองเห็นวิวเขาสวยมากๆเลยค่ะ บ้านเลขที่นี้บ้านเลขที่ 103 ค่ะ ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก บ้านจะมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีระเบียงหน้าบ้านค่ะ หน้าบ้านหลังนี้หันไปทางทิศตะวันออกค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดชมกับแต้วได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0847793287 ค่ะ เบอร์ของแต้วสามารถแอดไลน์ได้นะคะ ใครได้แปลงที่ดินแปลงนี้พร้อมบ้านหลังนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ 1 ไร่ 45 ตารางวา พร้อมบ้านอีก1หลังในราคา 1,900,000 บาทค่ะ ราคานี้พร้อมออกทุกค่าใช้จ่ายโอนภาษีนะคะ บ้านนะคะก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงรีโนเวทนิดหน่อยค่ะ ทาสีใหม่ก็สวยแล้วนะคะ บ้านมีอายุ 4 ปี เจ้าของไม่ค่อยได้อยู่ค่ะ เหตุที่ต้องขายเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่นี่แหละค่ะถึงต้องขาย เพราะว่าถ้าไม่ได้อยู่แล้วบ้านก็จะดูโทรม ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดชมได้เลยนะคะ ราคานี้ไม่ต่อแล้วนะคะ เพราะว่าปกติเจ้าของขายที่ 2,500,000 บาทค่ะ แต่ว่าอยากขายได้ก็เลยลดราคาลงเพื่อให้ขายได้ไวๆค่ะ พื้นที่ด้านในของตัวบ้านนะคะ เมื่อเปิดประตูเข้ามาจากประตูด้านหน้า ก็จะเป็นห้องโถงยาวไปจนถึงในครัวค่ะ ทางด้านขวามือก็จะมีห้องนอนอยู่2ห้องค่ะ ด้านในสุดก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำค่ะ ตรงห้องโถงของบ้านนี้นะคะ เจ้าของได้ทำหน้าต่างไว้2บานค่ะ ซึ่งหน้าต่างนี้นะคะ เมื่อเปิดออกไปแล้ว ก็จะเห็นวิวเขาสวยๆอยู่ด้านหน้าของบ้านตรงถนนทางเข้าบ้านเลยค่ะ แล้วก็จะเห็นพื้นที่โล่งๆ พื้นที่นะคะ เยอะมากๆ สำหรับการปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับ หรือพืชผักสวนครัวสำหรับเจ้าของใหม่ค่ะ เพราะว่าเจ้าของเดิมไม่ได้ปลูกต้นไม้อะไรไว้มากมายเลยนะคะ เจ้าของใหม่มาปลูกได้เลยค่ะ ตามใจชอบของเราค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจบ้านแล้วก็ที่ดินแปลงนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดชมกับแต้วเข้ามาได้เลยนะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปที่ดินแปลงนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแปลงนี้เข้าจากถนนเส้นหลักไม่ลึกเลยนะคะ ประมาณ 50 เมตร ก็ถึงตัวบ้านแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะตรงบริเวณทางเข้าบ้านนะคะ เราสามารถปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ปลูกต้นไม้ไม้ผลอะไรก็ได้เลยค่ะ ตามใจชอบของเราทำเป็นบ้านสวนเล็กๆ พื้นที่1ไร่เศษๆสวยมากๆเลยค่ะ การเดินทางเข้าออกของที่ดินแปลงนี้เข้าออกสะดวกมากๆเลยค่ะ เข้าจากถนนทางหลวง 3239 เข้าไป 50 เมตรเท่านั้น แล้วก็พื้นที่รอบๆก็มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวเลยค่ะ ตรงบริเวณถนน 3239 ก็มีร้านค้ามากมายเลยนะคะ ไม่เปี่ยวจริงๆค่ะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวหลายที่เลยนะคะ ในพื้นที่รอบๆ 5-10 กิโลเมตร ก็จะมีทั้งคาเฟ่ร้านอาหารต่างๆ มากมายเลยค่ะ ห่างจากเขื่อนขุนด่านประมาณ 8.7 กิโลเมตร น้ำตกสาริกาประมาณ 11 กิโลเมตร ห่างจากเมืองโรงพยาบาลนครนายก 12 กิโลเมตร ห่างจากรังสิตฟิวเจอร์ประมาณ 87 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ใกล้กรุงเทพนิดเดียว เดินทางสะดวกมากๆค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม นัดชมกับแต้วเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0847793287 ค่ะ เบอร์ของแต้วสามารถแอดไลน์ได้นะคะ แต้วบอกเลยว่าใครได้ที่ดินแปลงนี้แล้วก็บ้านหลังนี้ไป คุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่ดินเหลือพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะคะ ในพื้นที่ 1 ไร่ 45 ตารางวา แล้วก็ยังได้บ้านด้วย ในราคา 1,900,000 บาทค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับที่ดินแล้วก็บ้านโซนนี้ค่ะ บ้านอาจจะมีการปรับปรุงเรโนเวทเล็กน้อยตามใจเจ้าของใหม่เลยค่ะ แล้วแต่เจ้าของใหม่ชอบแบบไหนก็ทำใหม่ได้เลยค่ะ หรือจะปลูกสร้างใหม่ก็ได้นะคะ แต้วรับบริการปลูกสร้างบ้านด้วยนะคะ สนใจนัดชมกับแต้วได้เลยค่ะ พื้นที่แปลงนี้เหมาะมากสำหรับทำบ้านสวน แปลงเล็กๆนะคะ ดูแลง่ายๆ พื้นที่ 1 ไร่ 45 ตารางวาค่ะ สำหรับคลิปนี้แต้วไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามช่องของแต้วไว้ด้วยค่ะ Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะ ท้ายคลิปนี้ฝากบ้านแล้วก็ที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ 1,900,000 บาทคุ้มมากๆค่ะ สุดท้ายไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ